ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกอีกครั้งนะครับผม เกือบ1สัปดาห์เลย หรืออาจจะกว่าก็แล้วไม่รู้ <laughs> ลิ้นรัวไปหมดแล้วครับผม ก็โอ้เสียดายครับเมื่อวานนี้ติด งานนะครับยุ่งมากเลยครับกว่าจะทำคลิปวิดีโอ เทรดนะครับ โอกาสเทรดติด lucky เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับโอ้วันเสาร์ที่ 24 เมษายนเนาะพลาดครับผม ติดงานครับ โอ้โหขายของขายดิบขายดีเหลือเกินนะครับผม <laughs> ผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆชมเลยครับ เซ็งมากเลยครับกระเป๋าโปเกมอนก็เต็มเลยครับ เก็บไว้รอจะเทรด วันเสาร์เมื่อวานนี้ด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห เสียดายจริงๆเลย <laughs> วันนี้ก็เลยนึกอะไรไม่ออกครับ กลับมาเปิดกล่อง7วันกันอีกแล้วกันครับผม <laughs> กล่อง7วันนะ แต่ก่อนกล่อง7วันผมมี quest อะไรเสร็จวะเนี่ย <laughs> ขอเปิดก่อน โอ้โห ได้เจ้า นาเอเติลเหรอ <laughs> นาเอเติล โอ้โหเปิดกล่อง7วันนะครับ กล่อง7วันค้างอยู่ตั้งแต่วันที่18นู่นนะครับ วันนี้วันที่25แล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูตารางนิดนึง25 เมษาแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับ เอ้า <laughs> หาชานัน เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง โอ้โห ตกลงโปเกมอนนี่มันเป็น สัตว์ที่มีชื่อประเทศไทยเยอะนะครับผม <laughs> เปิดก่อน7วันนะครับ เป็นเจ้า ตัวเดิมนะครับ สี <coughs> ขออภัยครับ สีน้ำสีฟ้านะ นี่ครับ พูรูรินนะครับ สีฟ้านะครับผม ขออนุญาตใช้ สับปะรดจับก่อนแล้วกันนะกะว่าจะ อีโวตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ไว้ ไป PVP ให้เพื่อนๆชมต่อนะ ก็เดี๋ยวค่อยดูว่าจะ มีโอกาสนะครับ EVO ได้หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะพอมี XL Candy อยู่บ้างนะสำหรับตัวนี้นะครับ โอ้ว่าผมเห็นอาจารย์ผมนะครับผม ที่เล่น PVP เนี่ย เอาตัวนี้มาเดินอยู่พักหนึ่งนะ แสดงว่าตัวนี้ต้องมี เหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้ PVP ได้แน่ๆนะครับ นี่ครับผมมี XL โอ้โห แจ็คพอตแตกครับ539 IV 100ครับ โอ้โห กล่อง7วันรอบนี้ไม่ธรรมดาครับ ผมกะจะบอกเลยว่าขอไปเพื่อนๆด้วยนะครับ มาประเดิมอาทิตย์นี้ด้วยกล่อง7วันอีกแล้วนะครับ IV 100ครับ พูรูรินครับ 539 จากกล่อง7วันนะครับผมก็ขออนุญาต EVO ตัวนี้นะครับ แต่ว่า Candy เราไม่พอครับ เราต้องไปทำการละลาย XL Candy ครับ มาที่ตรงนี้เลยนะครับผมขออนุญาตทำลูกศรสีแดง นี่ครับ ละลาย Candy กันครับ XL Candy ให้กลายเป็น 100 candy เหรอทำไมไม่ได้อะได้เปล่า เฮ้ยเขาไม่ให้แลกครับทำไมแลกไม่ได้ครับ ทำไมแลกไม่ได้ครับผม ไม่ให้แลกเหรอ ว้าว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม โอ้โหถ้าแลกไม่ได้ขนาดนี้แสดงว่าเรา มีโอกาสที่จะ เรามันแลกไม่ได้เหรอครับเพื่อนๆผมไม่ทราบเหมือนกันนะ โอ้โห เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ พูรูรินนะครับแต่ว่า อันแรก XL Candy ไม่ได้ครับเขาไม่ให้แลกครับเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไม่ให้แลกใช่ไหมโอ้ไม่เป็นไรครับผมจะ EVO ตัวนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาต EVO พูรูรินนะครับตัวนี้โชว์เลยนะครับผมโดยใช้ นี่เลยครับผม ลูกอม นะ Rare Candy นะครับลูกอมประหลาดเลยครับอัพเข้าไปให้ถึง50เลยนะมาเลยครับทีเดียวเลยง่ายๆครับผม คลิปวิดีโอของเราจะไม่ทำอะไรยุ่งยากครับ <laughs> จัดไปครับมาแล้วครับผมเอา ต้องออกไปก่อนครับขออภัยนะครับผมปั๊บไปที่โปเกมอนของเรานะ โอเคมาแล้วครับผม EVO เป็นร่าง2ได้แล้วนะครับจาก <laughs> Rare Candy นะครับลูกอมประหลาดนั่นเองนะครับวิวัฒนาการเลยนะครับพูรูริน IV 100ครับผมมาดูกันนะครับว่าจะน่ารักขนาดไหนนะ โอ้อารมณ์เหมือนตุ๊กตาขอฝนที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะใช่ไหมเอ่ยตุ๊กตาขอฝนหรือตุ๊กตานำโชคไม่ทราบครับใครพอรู้ข้อมูลนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับกลายเป็นแมงกะพรุนไปเลยครับ แมงกะพรุนเมฆ 1,000 กับอีก2ครับผม โอ้โหเป็น IV 100เสียด้วยครับ ซึ่ง XL Candy ก็ ยังไม่น่าจะใช้ได้นะเนี่ยนะครับน่าจะต้อง power up ไปจนถึงที่สุดแล้วก็อันนั้นมันทำยังไงได้นะใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับผมจะเอา1 XL Candy เนี่ยมันแลกเป็น100 XL เนี่ยนะครับมันมีเวลาของมันในการแลกด้วยเหรอหรือยังไงครับ นะช่วยบอกผมหน่อยนะใครรู้นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเพราะว่าผมมีคลิปวิดีโอของ การได้ shiny พร้อมกัน2ตัวอย่างบังเอิญนะครับเดี๋ยวทำคลิปลงต่อจากคลิปนี้ให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับกับบูรุนเจลครับผม บูรุนนี่แปลว่าอะไรไม่รู้ครับเจล อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นแมงกะพรุนนะครับ อยู่ในน้ำครับเพราะเป็นธาตุน้ำกับธาตุผีเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อๆไปครับรวมถึง ROV ด้วยสวัสดีครับ